ถึงแม้ว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะถูกตราหน้าว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ healthy แต่ในความเป็นจริงแล้ว การดื่มเบียร์ในปริมาณที่เหมาะสม ก็มีส่วนช่วยป้องกันโรคหัวใจ เบาหวาน รวมไปถึงการเกิดนิ่วในไต และโรคอื่นๆอีกด้วย ซึ่งเบียร์ก็มีอยู่2ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน คือเอลกับลาเกอร์ค่ะ และทั้งสองประเภทนี้ก็แตกแขนงออกไปอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้ Al Society เลยจะขอพูดถึงเบียร์เอลและลาเกอร์ ว่าทั้งสองประเภทนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด อย่างที่เรารู้กันดีค่ะ ว่าเบียร์เกิดจากส่วนประกอบหลัก4อย่างคือ 1. น้ำ เบียร์มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักประมาณ 90% ขึ้นไป และเนื่องจากในน้ำเองก็มีแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เบียร์มีรสชาติต่างกันไปค่ะ หากน้ำที่มีแร่ธาตุมาก จะดึงรสฝาดของฮอปและมอลต์ออกมาได้มาก ตรงข้ามกับน้ำที่มีแร่ธาตุน้อย จะทำให้เบียร์มีรสฝาดน้อย และมีรสสัมผัสที่นุ่มนวลกว่าค่ะ น้ำที่มาจากแหล่งผลิตต่างกัน ก็จะทำให้เบียร์มีรสแตกต่างกันออกไป และเกิดเป็นเบียร์สไตล์ต่างๆ ตามพื้นที่นั้นๆค่ะ เช่น เบียร์แบบ pale ที่มาจากเกาะแถบอังกฤษ จะใช้น้ำที่มีแร่ธาตุสูง ในขณะที่เบียร์พิลส์เนอร์จากสาธารณรัฐเช็ก จะใช้น้ำที่แทบจะไม่มีแร่ธาตุเลยค่ะ นักทำเบียร์หรือ brewmaster ที่ต้องการจะผลิตเบียร์ต่างๆ จึงต้องมีการศึกษาถึงปริมาณแร่ธาตุที่เหมาะสมของน้ำที่ใช้ในการผลิตด้วยนะคะ 2. ฮอป ฮอปเป็นพืชตระกูลไม้เลื้อยชนิดหนึ่ง ซึ่งจะใช้ส่วนดอกมาทำเบียร์ โดยจะเติมดอกฮอปลงไปในขั้นตอนการต้มเบียร์ เพื่อใช้รักษาความสมดุล หรือเพื่อเพิ่มรสชาติของเบียร์ค่ะ ตัวฮอปจะมีรสขม เป็นตัวช่วยตัดรสหวานของมอลต์และให้กลิ่นหอม นอกจากนั้นยังช่วยยืดอายุเบียร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ทั่วโลกมีฮอปกว่า 200 สายพันธุ์ ซึ่งมีทั้งพันธุ์ที่ให้รสขม และพันธุ์ที่ให้กลิ่นหอมค่ะ เพราะแบบนี้นี่แหละค่ะ เบียร์จึงมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น 3. มอลต์ มอลต์ได้จากการนำเมล็ดธัญพืชมาผ่านกรรมวิธีที่เราเรียกว่า malting คือการนำเมล็ดพืชไปแช่น้ำจนแตกยอดอ่อน ซึ่งเมล็ดพืชจะสร้างเอนไซม์ที่จะเปลี่ยนแป้งสตาร์ชให้กลายเป็นน้ำตาล จากนั้นจึงหยุดการงอกด้วยการนำไปคั่วหรือต้มค่ะ มอลต์นิยมผลิตจากข้าวบาเล่ ข้าวสาลี ข้าวไรซ์หรือข้าวโอ๊ต ด้วยวัตถุดิบและกรรมวิธีที่นำมาผลิตเป็นมอลต์ที่แตกต่างกัน เมื่อนำไปทำเบียร์ก็จะทำให้เบียร์มีคุณสมบัติที่หลากหลายยิ่งขึ้น เช่น มีสีเข้มขึ้น ให้กลิ่นหอมไหม้ เป็นต้นค่ะ 4. ยีสต์ ยีสต์ทำหน้าที่เปลี่ยนน้ำตาลในมอลต์ให้กลายเป็นแอลกอฮอล์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดฟอง ยังทำให้เกิดกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ ยีสต์ที่ใช้ในการหมักเบียร์มี 2 ชนิดคือ 1. Top fermenting yeast หรือยีสต์ประเภทหมักลอยผิว คือยีสต์ที่กินน้ำตาลที่อุณหภูมิสูง เบียร์ที่ได้จึงมีรสชาติจัดจ้าน มีความซับซ้อน และค่อนข้างขุ่น เราจะเรียกเบียร์ที่หมักด้วยยีสต์ชนิดนี้ว่า เอลค่ะ 2. Bottom fermenting yeast หรือยีสต์ประเภทหมักนอนก้น เป็นยีสต์ที่กินน้ำตาลที่อุณหภูมิต่ำค่ะ เบียร์ที่ได้จะมีลักษณะใส ไม่หวาน เบียร์ที่หมักด้วยยีสต์ชนิดนี้จะเรียกว่าลาเกอร์ค่ะ ซึ่งเบียร์อุตสาหกรรมเกือบทั้งหมดที่ผลิตในบ้านเรา จะเป็นเบียร์แบบลาเกอร์นี่แหละค่ะ การแบ่งประเภทของเบียร์เป็นเอลกับลาเกอร์นั้น หลักๆ จะยึดจากเกณฑ์ของยีสต์ที่ใช้ และกระบวนการหมักที่ต่างกันค่ะ โดยเบียร์เอลเป็นเบียร์ที่เกิดจากการใช้ยีสต์ประเภทหมักลอยผิว Top Fermenting Yeast ซึ่งกระบวนการหมักจะเกิดขึ้นบริเวณด้านบนของถังหมักเบียร์ จึงนิยมเรียกการหมักแบบนี้ว่าเป็น Top Fermentation และจะใช้อุณหภูมิอบอุ่นปานกลางประมาณ 15-24 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิสูงกว่าการหมักเบียร์ลาเกอร์ค่ะ เบียร์เอลจะใช้เวลาหมักประมาณ 7-8 วัน หรือน้อยกว่านั้นค่ะ แถมยังใช้เวลาหมักน้อยกว่าเบียร์ลาเกอร์ด้วย เอลเป็นเบียร์ที่มีสีเข้มค่ะ body เข้มข้น และรสชาติจะแรงกว่า รสขมกว่า และดีกรีสูงกว่าลาเกอร์ โดยทั่วไปคือมีดีกรีประมาณ 5.5 ถึง 6.5% ค่ะ ส่วนมากจะมีกลิ่นของผลไม้และเครื่องเทศนะคะ การหมักเบียร์เอลเป็นสไตล์ที่นิยมสำหรับไว้ทำดื่มเองที่บ้าน หรือสำหรับโรงเบียร์ขนาดเล็ก ที่ไม่มีกำลังการผลิตสูงค่ะ และประเภทของเบียร์เอลก็ยังแตกแขนงไปได้อีกมากมายเลยค่ะ แต่ชนิดของเอลที่เรารู้จักกันทั่วไปจะมี 4 ตัวหลัก คือ Bitter Ale Pale Ale Brown Ale และ Indian Pale Ale หรือ IPA นั่นเองค่ะ ต่อมาเบียร์ลาเกอร์เป็นเบียร์ที่ผลิตโดยการใช้ยีสต์ประเภทหมักนอนก้น Bottom Fermentation Yeast ซึ่งกระบวนการหมักจะเกิดขึ้นบริเวณด้านล่างของถังหมักเบียร์ จึงนิยมเรียกการหมักแบบนี้ว่าเป็น Bottom Fermentation ค่ะ ขั้นตอนการหมักจะนิยมใช้อุณหภูมิไม่เกิน 5 องศาเท่านั้นค่ะ หลังจากเสร็จกระบวนการหมักแล้ว ลาเกอร์จะถูกเก็บไว้ในห้องเย็น ที่อุณหภูมิประมาณ 0 ถึง 32 องศาเซลเซียส เป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ก่อนจะนำออกไปสู่ผู้บริโภคค่ะ ซึ่งจะทำให้เบียร์มีสีที่ใส และมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงด้วยค่ะ คำว่าลาเกอร์นั้นเป็นภาษาเยอรมัน หมายถึงการเก็บรักษา อันเนื่องมาจากกระบวนการเก็บรักษาเบียร์ไว้ในที่เย็นจัด ในระหว่างการหมักบ่มเป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ได้เบียร์ที่ไม่ขุ่นด้วยนะคะ ความจริงแล้วลาเกอร์นั้นจะมีทั้งสีอ่อนจนถึงสีเข้มเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วสีจะค่อนข้างอ่อนเมื่อเทียบกับเบียร์เอลค่ะ มีทั้งรสที่หวานจนถึงขม body บางเบา ให้ความสดชื่น มีรส hop ที่ค่อนข้างโดดเด่น มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูง และระดับแอลกอฮอล์อยู่ที่ประมาณ 3-5% โดยเบียร์ในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นเบียร์ลาเกอร์ ซึ่งมีกลิ่นและรสชาติแตกต่างกันไปค่ะ เบียร์ลาเกอร์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือ Pilsner Style และในวันนี้เราก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆมาบอกกันนะคะ ว่าดื่มเบียร์ยังไงให้อร่อย วิธีการดื่มเบียร์ให้อร่อย ก่อนอื่นต้องชิลแก้วให้เย็น และมีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับเบียร์ก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้อุณหภูมิที่แตกต่าง ไปส่งผลต่อรสชาติของเบียร์นะคะ และเวลารินเบียร์ให้ดีก็ต้องมีฟอง โดยให้ฟองหนาประมาณ 1 นิ้ว หรือประมาณ 2 ข้อนิ้วค่ะ ซึ่งนอกจากจะไม่ทำให้ท้องอืด ยังช่วยให้เราได้กลิ่นของเบียร์และสัมผัสรสชาติของเบียร์เต็มที่อีกด้วยนะคะ วิธีดื่มเบียร์แบบโปรคือ 1. Appearance ดูรูปลักษณ์ของเบียร์ทั้งสี ความละเอียดของฟองตัว body ค่ะ 2. Aroma ดมกลิ่น วนแก้วเล็กน้อย แล้วยื่นจมูกเข้าไปในแก้ว ให้ได้กลิ่นของยีสต์ hop และมอลต์ให้เต็มที่นะคะ 3. Taste จิบรสชาติว่าเป็นอย่างไร เช่น ขม หรือหวาน อะไรแบบนี้ค่ะ 4. Mouthfeel รับรู้ความรู้สึกในปากว่า body ของเบียร์เบาบางหรือแน่น ซ่ามากหรือน้อยแค่ไหนค่ะ 5. After taste หลังจากกลืนลงไปแล้วมีรสชาติในปากอย่างไร เบียร์บางชนิดอาจขม แต่ทิ้งรสหวานไว้ที่ปลายลิ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ทุกคนพอจะเห็นความแตกต่างของเบียร์เอลกับลาเกอร์กันบ้างไหมคะ เพื่อนๆล่ะคะ ชอบดื่มเบียร์แบบไหน หรือยี่ห้อไหนกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกับเรากันบ้างนะคะ พวกเรารออ่านอยู่นะ วันนี้ Al Society ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ